สวัสดีครับนักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับวันนี้รายวิชาประวัติศาสตร์นะครับก็จะพูดถึงในเรื่องของพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับในรัชกาลที่10ของเรานั่นเองนะครับวันนี้ก็เราได้เรียนรู้กันมาบ้างแล้วนะครับแต่ทีนี้คุณครูก็มายกตัวอย่างนะครับหรือพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่10อีกครั้งหนึ่งนะครับนักเรียน หนึ่งนะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10นะครับทรงสืบสานพระราชกรณียกิจต่อจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับเพื่อใคร2นักเรียนมีความรู้สึกอย่างไรนี่คือคำถามที่จะต้องเกิดขึ้นจากการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับ พระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับด้านการสืบสานและรักษานะครับเขาบอกว่า นักเรียนนะครับคิดว่าการสืบสานและรักษามีความหมายว่าอย่างไร นะครับ นักเรียนคิดว่าเหตุใดพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงต้องการสืบสานและรักษาพระราชกรณียกิจต่อจากพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับ อันนี้นะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับในรูปภาพของการจัดการเรียนการสอนนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น ของใครลูก DLTV ที่เพื่อนๆได้เรียนกันนะครับการถ่ายทอดการเรียนทางไกลนะครับก็พระบาทสมเด็จพระอะไรลูกเมื่อกี้นะครับก็คือพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรนะครับเป็นคน ได้ทำขึ้นมานะครับเราเรียกภาษาง่ายๆก็คือได้คิดขึ้นมานะครับให้ชาวบ้านนะครับที่ไม่เข้าถึงในด้านของการศึกษานะครับได้เรียนรู้กันรวมไปถึงนักเรียนและรวมไปถึงชาวบ้านนะครับก็ผ่านทางอะไรลูกผ่านทางไกลนะครับดาวเทียมนั่นเองนะครับได้เรียนรู้กันนะครับนักเรียนทีนี้ภาพดังกล่าวเกี่ยวข้องกับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างไรมาดูกันนะครับ ด้านการศึกษานะครับทรงตระหนักในคุณค่าและความสำคัญของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของประเทศให้มีคุณภาพจึงสนับสนุนด้านการศึกษาให้แก่ประชาชน ด้านศาสนานะคะพระบาทสม เสด็จนะคะพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปปฏิบัติพระราชกรณียกิจทางศาสนาเป็นประจำอย่างสม่ำเสมออาทิเช่นทรงเปลี่ยนเครื่องทรง พระพุทธมหามณีรัตน์นะครับปฏิมากรณวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับตามฤดูกาลนะครับ แล้วก็ทรงตระหนัก ว่าสุขภาพพลานามัยของประชาชนเป็นปัจจัยและพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศจึงทรงสนพระราชหฤทัยในการประกอบพระราชกรณียกิจด้านการแพทย์และสาธารณสุขนะครับ เสด็จพระราชดำเนินไป ทรงทำปุ๋ยหมักจาก ผักตบชวาและวัชพืชอื่นๆเป็นปฐมฤกษ์นะครับเพื่อพระราชทานแก่เกษตรกร สำหรับนำไปใช้ในการเพาะปลูกเป็นการ เพิ่มผลผลิตนั่นเองนะครับนักเรียน ทรงสนพระราชหฤทัยใน วิทยาการด้านการทหารมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์นอกจากนี้ทรงรับการศึกษาด้านการทหารจากประเทศออสเตรเลียแล้วยังทรงพระวิริยะอุตสาหะเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์อยู่ตลอดเวลานะครับ ทีนี้มาดูนะครับว่านักเรียนจะต้องทำกิจกรรมอะไรให้นักเรียนทำใบงานที่4นะครับสืบสานรักษาและต่อยอดนั่นเองนะครับนี่ก็คือให้นักเรียนนะครับเขียนนะครับมาว่า ให้นักเรียนเขียนพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จนะครับพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงสืบสานพระราชปฏิภาณจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศรนะครับว่า มีด้านใดบ้างในด้านของการทหารทรงทำอะไรด้านการแพทย์ด้านการเกษตรด้านการศึกษานะครับแล้วก็พระราชกรณียกิจของในหลวงที่ส่งผลต่อคนไทยเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็ความรู้สึกจากฉันถึงในหลวงนะครับให้นักเรียนเขียนลงในสมุดจากใบงานนี้นะครับหวังว่านักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3นะครับครูก็คงเข้าใจในเรื่องของพระราชกรณียกิจนะครับของรัชกาลที่10นะครับที่ได้ทรง กระทำมาว่ามีอะไรบ้างนะครับหวังว่านักเรียนสามารถตอบได้ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นด้านของการทหารด้านการแพทย์ด้านการเกษตรและด้านการศึกษาสามารถดูในหนังสือเรียนในรายวิชาประวัติศาสตร์ได้นะครับหวังว่านักเรียนทุกคนนะครับเข้าใจในเรื่องทำกิจกรรมนะครับคุณครูเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งให้นักเรียนทำใบงานนะครับลงในสมุดให้ครบทุกข้อให้ถูกต้องนะครับแล้วก็เขียนความรู้สึกจากฉันถึงในหลวงนะครับให้ถูกต้องนะครับจากจิตใจของลูกนะครับว่านักเรียนจะเขียนอย่างไรนะครับถึงในหลวงบ้างนะครับวันนี้คุณครูต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ